กุมารน้อยนี่ว่านอนฝันได้ใช่ไหม โอ้โห ฝันงวดตรงงวดครับ
พี่นรินทร์ได้มาไหมวันนั้นอะ
ไม่ได้มา
งวดที่ผ่านมาไม่ได้มาเนาะ
งวดที่ผ่านมาไม่ได้มา
มัวแต่อพยพเหรอ
หมด
<laughs>
บัวไปขนเขาอพยพ
โอ้โห
อืม
เนาะ
อืม
ก็แอดมินก็ไม่ได้ตามเหมือนกันแอดมินมณีนะคะไม่ได้ตามน้องกุมารเพราะว่ามัวแต่อพยพเหมือนกัน ก็มาตามให้ FC เนาะในงวดวันที่เท่าไหร่นะพี่นรินทร์
อืม 16 สิงหาคม
16 สิงหาคมเนาะ
อืม
น้องกุมารก็จะให้เข้า ลาวก็เข้านะพี่นรินทร์
เมื่อกี้ก็เข้าลาว
ใช่ไหม
เข้าลาว
ถ้ารัฐบาลไม่เข้าก็จะไปเข้าลาวเนาะ
อืมครับผม
3 ตัวแล้วก็2 ตัวเด้อกับน้อง
อืม
กุมาร นะคะก็มาตามแนวทางของน้องในงวดวันที่16เนาะพี่นรินทร์
16 สิงหา
ค่ะน้องมีฝันยังไงบ้างเนาะ
หก
เล่าความฝันให้ FC แม่แม่ FC ฟังหน่อย สวัสดีก่อนอ่ะสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
อืม
น้องพูดเสียงเบาเนาะ ค่ะ วันนี้น้องกุมารมีฝันหรือเปล่าลูกมีฝันไหมคะ เล่าความฝันให้แม่แม่ FC ฟังหน่อยลูก
อืม
ฝันว่ายังไงเนาะงวดนี้ ฝันว่ายังไงลูก เล่าเลยลูกฝันว่ายังไงก็เล่าให้แม่แม่ FC ฟัง
ว้าว พูดเลยเอาพูดเลยเร็ว ยูสับเถาเอ้ยยูสับเถาเอ้ย ถ้าองค์จะลงก็ลงเลย
ลงเลย
ห้าอะไรนะ ห้า
อุ้ย
ห้าอะไร
บอกเป็นตัวเลยนะพี่นรินทร์
บอกเป็นตัวเลยครับท่านผู้ชมครับห้ามาแล้วครับห้า
5มาแล้วนี่
ต่อไปนะ
5อะไรเนาะเลยเนาะบอกเป็นตัวเลยนะคะ5อะไร ดูปากดูปาก FC พูดยากพูดลำบากมากเลย5อะไรลูก
ห้าอะไร ห้าห้าอะไรกุมารนิว
มานี่เนาะ ป้ามันดีใจจะขาดแล้วนะนี่
ฮะ ห้าอะไรนะ ฮะ อะไรนะห้าอะไรนะ ห้าอะไรเนาะห้าอะไรเนาะ
ทำมือก็ได้อะ ถ้าพูดยากก็ทำมือก็ได้ลูกห้าอะไรนะ เมื่อกี้ให้ห้า
ให้ห้า
ห้าอะไรพี่ริน
ห้าอะไร
54เหรอ
58
58
58
อ๋อ58
58ท่านผู้ชมครับน้องจะชูมือครับ เป็นเลข8ครับขึ้นมาชูข้างละ4ครับ
น้องพูดยากมากเลยเนาะ พูดยากแล้วก็พูดลำบาก แค่นี้บ่ลูก
น้องเป็น
ตัวไหนอีกไหม
ตัวไหนอีกไหม เป็นอะไร เป็น5 6 7 8
เมื่อกี้ให้58แล้วน้องชูมือ5กับ3 588บ่ ใช่ไหมลูก588
588
ใช่
จบจะตีเป็นคู่เนาะ
จ้ะ
เอา ดูสังเกตดูมือครับ หรือจะ53หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ก็น้องยกมือฝั่งโน้น5ฝั่งนี้3อ่ะ แล้วก็บอกเราก็58บอก5ตัวเดียวแล้วก็ยก ชูมือสอง
ชูมือ
สองมือแต่ว่าข้างละ4ก็เป็น8เนาะ58
แต่นี่
แล้วก็ชูมาอีก5กับ3
กับ3
ก็เป็น5 588ก็ได้มั้งเนาะ
588
หรือว่า53บ่ พี่ดินตีว่า
453บ่
คือน้องไม่พูดเลยเนาะน้องชูนิ้วให้ดู
น้องชูนิ้วให้ดูน้องพูด
ให้ FC ตีเอาด้วยเนาะ
ไม่ค่อยจะพูดได้หรือพูดน้อยมากครับท่านผู้ชม เหลือให้ FC ตีเอาครับท่านผู้ชม
ค่ะ เอามือลงลูกเอามือลง ทำไมเนาะน้องไม่พูด พูดไม่ได้บ่ลูกเป็นยังไง เอาพี่ดินเขียนลงเลย มีคนไม่ให้พูดไหมลูกยังไง มีใครไม่ให้พูด คือเวลาน้องจะพูดบอกเลขอะน้องคือพูดยากมากเลยแสดงว่าไม่มีคนไม่ให้พูดใช่ไหมลูก
53
พูดไม่ได้อีกอะ เลข5ข้างล่างชัดๆหน่อยพี่ดิน เอาเป็นว่าตามนี้แหละเนาะที่น้องให้อะเนาะ
ตามนี้เลย
น้องกุมาร
มันจะอะไร
รอมอมาสระอารอเรือ เดี๋ยวให้น้องถือให้แม่ FC ดูหน่อยเนาะ ตัวที่น้องบอกพูดได้ตัวเดียว5นะคะ โชว์ให้แม่ FC ดูเลยลูก588กับ53
นี่ครับ588กับ53 588 53น้องกุมารครับงวดวันที่16 สิงหาคม 68ครับท่านผู้ชม
ก็
น้องกุมารจะเขียน
พอได้เนาะ
จอยจาน
หลวงตาขอกาแฟกับโอวัลตินนะคะ
ค่ะน้องกุมารนะคะก็ไม่ได้เรียนนะคะไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ น้องซึ่งน้องเป็นเด็กพิเศษนะคะ ก็ ฐานะยากจนนะคะ FC น้องไม่ได้เรียนแต่ว่าน้องสามารถนะ ให้แนวทางเลขเด็ดนะคะได้แล้วก็ถูกด้วยนะคะ คือ หลายคนนะคะ FC หลายคนแล้วก็แอดมินเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ยังอยากให้น้องเขียนนะคะว่าน้องจะเขียนให้ตัวไหน แต่สรุปแล้วคือน้องเขียนไม่เป็นเขียนได้แค่ ตัวจานตัวเดียวนะคะ ตัวเลขนะคะก็อ่านก็เขียนไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวหนังสือก็อ่านเขียนได้แค่จอจานตัวเดียว คือน้องไม่ได้เรียนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือประมาณนี้เนาะแต่ว่าน้องสามารถบอก ใบ้นะ เลขเด็ดได้นะคะท่านผู้ชมนะน้องบอก58นะคะ ทำมือ นะคะทำมือ บอก588หรือว่า53ประมาณนี้นะคะ ค่ะ FC ขอให้โชคดีแนวทางของน้องกุมารเพื่อนบ้านหรือรัฐบาลไทยก็ได้นะคะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ